สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะได้มาบ้าน แม่หลองนะคะได้ยินเสียงเพิ่นเว้าแตกตื่นกันบ่รู้เป็นอิหยัง เขาไปฟังนำเพิ่นว่ารถหายรถหายรถผู้ใดหายนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนนทิยา พารวยหรือช่องนนทิยาหาเก่าในเด้อค่ะเด้อไปนำกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นบอกว่ารถหายรถไผหายนะคะ ยายรถหายอีหลีหรือหาอีเหล่นก่อ
มันก็บ่หายอีหลีล่ะมันฝันซื่อๆเนาะ
อ๋อฝัน <laughs> ว้ายแตกตื่นหมดคุ้มบ่นึกว่ารถหายอีหลีเนาะ
แตกหมด ว่า
รถบ่ได้หายอีหลีแต่ว่าเพิ่นฝันฝันยังไงจังมาเอิ้นคนแตกตื่นหมดคุ้มเนาะ
มันก็เว้าให้หมู่ฟังล่ะมันหั้งตาสีตาล้าน
หนุ่ยลุงหนุ่ยประหลัดนี่บ่ค่ะ
เออ ตะยุยรักนี่ล่ะ
เพิ่นนอนหน้าเพิ่นเป็นหยังก่อยายหนูมามื้อนั้นหนูได้ยินแวบๆแต่ว่าบ่ได้เอาขากล้องมานำแหมค่ะ
อัน ถ้ายุยนอนทงได้ละก็นอนน้ำ
ค่ะ
เมื่อใดก็จะว่าหมูว่างัวเขานะ
อ๋อเพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงงัว
ทั้งงัวทั้งหมู
เพิ่
ทั้งปลา
นเลี้ยงปลาพร้อมเด้อล่ะอยู่นาเบิด
เออ มันเลยฝัน ว่ารถมันหายเอาไปเฮี้ยน
รถเอาไว้เรือน
เออ
รถอีหยังค่ะ
รถที่ประตูมันน่ะ
โอ้รถสี่ประตูเอาไว้เรือน
เออ
ที่ว่าคนไปนอนนา
เออ ผู้เมียผู้ผัวฝัน
ฝันว่ารถหายบ่ค่ะ
และบอกเมียเขามาเบิ่ง
เลยฟ้าวบอกเมียเขามาบ้านมาเบิ่งรถ
เออ มาเบิ่งรถ
เห็นบ่บัดนี้ยายรถเพิ่น
เห็นอยู่ เห็นอยู่คือเก่า
เห็นอยู่คือเก่าโอ้แสดงว่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยฝันแม่นบ่ลุงหนุ่ยโดนๆฝันเที่ย
เออ บัดนี้ บอกเฝ้าเมียเขามาเด้
ค่ะ
พวกเมียมันก็เฝ้าเขามาเบิ่ง
ฟ้าวมายามคืนเลยบ่
ยามมื้อเช้าจะเด็ก
โอ้ตื่นแต่เช้าตื่นแต่ดึกไล่เมียเข้าบ้านมาเบิ่งรถว่ารถยังบ่
เออ เขามาเบิ่ง นี่มันก็ว่าเท่านี้ฝัน
จ้า
ว่ารถเสีย ไปเขาลักรถไปแล้วไปเบิ่งกันหน่อยได้รักมันว่า
อืม อื ม
บัดนี้มันก็เข้ามามันก็มาปีละ มันก็มาบอกให้หมู่ฟังว่าแบบมันก็ขึ้นเมีย
อ๋อ มาแบบตกอกตกใจนึกว่ารถเสียอีหลี
เออมันก็ ช่างฝ่าวช่างฟังเลย
ทั้งฟ้าวทั้งแล่นมา
เออ มา เท่านี้ฝันไหมนะแล้วว่ารถหายเขาลักรถ
อืม
เน่ามันมาชนเน่าของเขาชนหน้า
แม่นอยู่ทั้งปลาทั้งเลี้ยงหมูทั้งเลี้ยงปลา
เออช่างป่าช่าง มัดชนเน่า
ทั้งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงอิหยังเอาทุก
ต้อง
บัดนี้ยามมื้อคืนผู้ใดนอนเรือนให้เพิ่นล่ะยาย
อย่างเนาะ
เอา บ่มีผู้นอน
บ่มีผู้นอนปิดไว้ติ
หมูอันงัว หมูเขาออกลูก
อืม
ผู้ผัวนี่มีแต่นอน เลยฝันทันที
ออกขาเขาเจ้าดินั่น
บัดนี้แล่นตาตีตาลานเข้าบ้านติบัดนี้ปลาลัด มาหารถเห็นรถบ่บัดนี้แม่ใหญ่
เห็นตัวรถก็จอดอยู่เฮียนคือเก่า
อ้าว
มันก็แล่นมาพี่ละทางผู้มาบอกหมู่ฟัง
โอ้มาปล่อยหมู่ฟัง
เบิดมันก็เลยว่าไปปัดเฮียนกัน ตาตีตาลามันหลังคนบอกเฮียน
เออคนตื่นนั่นคนเป็นคนเว้าเสียงดังเนาะปลาลัดเนาะ
เออมัน เออ ห้องกากลางมา
อืม
จุเป็นนี่อย่างจุก็ห้องแห้งเจ้ายายว่า เท่าหนุ่ยฝันว่ารถหายไม่ไปละบาด
อาๆ
เขามาหังเห็นอยู่คือเขามันว่า
ไล่ อ๋อไล่เมียเข้าบ้านมาเบิ่งรถบัดเห็นรถบัดนี้เพิ่นว่าทะเบียนรถเพิ่นตัวใดยาย
27จริงๆ64นี่เขาเขียนไว้
โอ้เพิ่นจดไว้อ๋อ 2764อืม
เออ เขาเขียนไว้อย่างดี
โอ้เขียนไว้อย่างดี2764แหมบ่แม่นงวดนี้แต่เนาะ
จักว่า จะบ่สิแม่นหรือบ่แม่นที่เราเขาห้องเฮ็ดไว้
เออเว้าปานฟังเห็นตาตื่นตาท่วงอ๋อ
เออ มันก็มายืนเบาอยู่แก่
อ๋อ
บ้าบ้าแบบมันก็แล่นเมียปัดเฮียนกันปัดเฮียนกัน
อื ม เพิ่นบ่ค่อยฝันเนาะ
เท่านี้บ่ค่อยฝันนะ
ก็พากันนอนนาก็นอนโพดนอนโพเนาะไปเนาะ
นอนหมด
ไปนอนนาหมดทั้งพ่อใหญ่ทั้งหลาน ทั้ง
อีป้าขวัญก็ไป
คันลูกไผ่เนาะทั้งลูกไผ่ทั้งลูกชาย
ลูกไผ่ลูกชายอยู่พุ่นหมด
รถเอาไว้บ้านเบิดเนาะ
เอาอัดไว้
อืม
นั่นกุญแจไปเขาก็ไปเลย
ไปเลย บัดตื่นนั่น ตื่นหูเมียขึ้นจั่งว่าฝันว่ารถหายจั่งแล่นบัดนี้
ตั้งแลนมาผีมันก็มาเบาดูก็บอกมา
เออ อืม
มันก็เฝ้าขึ้นเมียอีกแล้ว
เฮ็ดกล่องนางข้าวมาพี่
ฟ้าวเพิ่นเมีย
ไปเร็ว
อ๋อทะเบียนรถ 2764
คุณแม่สิด่า โอเคอยู่บ่
เดี๋ยวแอดมินสิเขียนเลขแล้วก็ซูมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
อันโอเคอยู่บ่
ที่เขาเจ้าฝันว่ารถหายนะคะรถสี่ประตูเพิ่นบ่เคยฝันจักเที่ยเพิ่นนอนนานะคะ ส่วนมากอัน ปีที่แล้วนะซุมนอนนาถูกเลขเมิดปีตั้งแต่แอดมินบ่ทันเฮ็ดอัน YouTube นะคะ
มันคือบ่มานำบ่ล่ะ
ทะเบียนรถเพิ่น
ไปเอิ้นมันมาไปมายายพูนเอิ้นมาไปเร็ว
ยายเพิ่นเว้าปันฟังนะคะ 2764นะคะ
ไป
รถสี่ประตูเพิ่นฝันว่ารถหาย ตื่นขึ้นตี 5แล่นเข้าบ้านเลยนะคะ ตี 4ตี 5แล่นเข้าบ้านมาเบิ่งรถรถปัดจอดอยู่เรือนคือเก่านะคะรถสี่ประตูทะเบียน2764คันบ่ว่ารถหายนี่สิบ่เข้าบ้านเด้เนาะยาย
บ่เขาจักเที่ย
เพิ่นเลี้ยงปลากะพงเนาะ
เออปลาเขาว่าอีกจัก2 เดือนจังจะได้ขาย
สิได้ขายได้ยินลุงว่าโลละ160เนาะบางมื้อมันก็น็อกเดะละลอยคับน้ำ
มันนอกตาโดนแล้ว
<laughs> เออมันน็อก
บัดฝนตกนี่บ่เป็นหยัง
บ่
มันหันมันน้ำร้อน
บ่ปลาอันนี้แล้วแต่อารมณ์มันเดะ
มันหัวสัก
มันก็กินเหยื่อบ่มันมันก็บ่กินอ๋อ
แต่ว่ามันสิฟูขึ้น ที่เรียกว่าปีงมาหนึ่งนี่เราแต่ว่าได้บ่มักหรอก
มันเป็นจั่งใดคือเนื้อปลาทูนี่บ่ยาย
เป็นก็จังปลาทูจุปุเนี่ย
อ๋อคือปลาทู
เป็นหญ้าเฮ้ยปลาแซ่บ
อื
ยายบ่มักแล้ว
ม
แต่ว่าเขาว่า คันเขาก็เอาเขาร้านอาหารมาดิเขาว่า
อืม
ปลานี่บ้านเขาไม่ได้กินดอกเขาว่า
แม่นเขาเจ้าไปอั่น ไป เฮ็ดเป็นปลาเผาฟอยล์ไหมค่ะ
เออ
ปลากะพง
มันอย่างโตบักไงอะที่มันว่าทำมือมัน
ปลา บางทีมันก็ต้มยำปลากะพงมันจะแพง
เออไปเห็นที่อย่างไรเขาไม่ใจของเขา มันยังเว้าตาตีตาล่างกับฟ้าวเมียเลย
<laughs> หนูได้ยินแต่ว่าผู้ใดเป็นอีหยังว่ามันงัวเสีย
บ่ เขาฝันมารถ
ฝันว่ารถหายแลนแตกตื่นหมดคุ้มเนาะเอ้ย
มันก็แล่นมา
ก็ว่ามัน ถ้าแม่นเปรียบเทียบสมัยตะกี้มันงัวเสียเนาะยายเนาะ
เฮียนแล้ว สมัยมีงัวเนาะสมัยนี้ไม่มีรถ
เออสมัยตะกี้มันมีงัวอันที่ว่า
มีงัวมีกล้วย
ที่ขโมยลักงัวลักควายดีๆเนาะบัดนี้ว่าฝันว่ารถเสียซื่อๆแล้ว
เอ้ย
หนูก็ว่ามันคนเป็นหยังแตกตื่นหมดคุ้มมื้อนั้นหนูคิดว่ารถเพิ่นเสียอีหลีมื้อนั้นแต่ว่าหนูบ่ได้กล้องมาหนูก็เลยว่าโอ้ทำไมถาม
บ่ มันฝันซื่อๆ
ขนาดฝันซื่อๆนั่นตาตื่นตาท่วงแล่นเข้าบ้าน
มันก็มาบอกหมู่ฟังบึบบึบเลยเนาะบึบบึบแล้วก็ฟ้าวเมียเงี้ย
เอิ้นคนหมดคุ้มเอาโลด อืม อืม
ไปเปิดเงี้ยปัดปัดแล้วมันก็ฟ้าวออกไปหน้า
<laughs>
นั่นมันจะจุฬานั่นก็หัง
เออแล้วเป็นคนที่มาลุกปุบปับนะเป็นคนฝ่าๆฟังๆ
บึบบึบเขาฟัง เอามันก็บุมาฟ้าวว่าใจแม่เพิ่น เขาอยู่ฝันไม่น่าฝันว่าไอ้รถหายมันยังบ้า
เออฝันว่ารถหาย
แรงพึ่งบึงพึ่งบึงมา
<laughs>
ตาดีตาล้านว้าหวานเลย
สั่งว่าหายอีหลีนี่เนาะมันสิบ่ได้หาย <laughs> นอนตาหน้าหลาย
มันแบบ
นี่นะคะทะเบียนรถเพิ่นนะคะทะเบียนรถพี่สะใภ้นะคะ นะคะ2764นะคะ อันนี้เพิ่นมาเว้าปัญญาฟังนะคะเด้อ ทะเบียนรถเพิ่น2764แอดมินจดโชว์หน้าจอให้เบิ่งนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงรถเพิ่นบ่ได้หายนะคะ แต่ว่าเพิ่นฝัน
ฝันนี่ชื่อแล้วเขานอนทงไหล
เราสิแกล้งเพิ่นตื่นขึ้นตี 4ตี 5เพิ่นไล่เมียเข้าบ้าน ให้เมียเพิ่นมาเบิ่งรถนะคะรถบัดจอดอยู่คือเก่าแต่ว่าปลุกคนหมดคุ้มคนตื่นนำนะคะ <laughs> นึกว่าเป็นอีหยัง
มันก็แล่นมาแต่เฮียนนั่นเว้ามาสิเฮียนจะหน่อยละปากบาปมาหอดพี่ละเว้า
ค่ะ
มื้อนี้ไปใส่มาสัญญาเขาไปกวนมัน โอ้ยตาตีตาลั่น
<laughs>
ฝันกับฝันพ่อฝันพ่อมันก็บอกไปแล้วนะ ตั้งหัวฝันแลนได้ไหม
ขนาดว่าได้หายนี่ก็ยังอันนี้อยู่เนาะ
แลน แลนไปก็ใจพื้นมาหลายจ้ะ แลนไป เนี่ยเฮียนเจ้าของมา
อันนั้นหนูว่าเพิ่นก็จะเว้าหยังกันคือเป็นตาอัน
เนี่ยมันเราย่างก็เท่าเนาะ
เออแล้วเป็นคนเว้าแรงเนาะคือคนโสผิดกันเนี่ยนะแต่ว่าจริงๆ
แต่เบาจะพี่ก็หุ่นยินไปหมดเลย หมดเฮียนนี่หมดกลุ่มนี่มันเรา
รถอันฝันว่ารถหายซื่อๆแตกตื่นหมดคุ้มแหม <laughs> ซื่อว่าหายอีหลีสิบ่ได้
โอ้ยมันสิเป็นลมใจ
สิบ่เป็นลมตายก่อนสิไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านทันบ่นี่
บ่ แล้วท่านเราก็บ่อีหลี
ขนาดบ่ได้หายอีหลีแม่แตกตื่นหมดอันคุ้มพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ เท่าเขียวว่าอยู่จะดีมันแล่นมา
แม่นคันลุงเขียวอยู่เสียงดังกว่านี้เนาะ
ยายเล็กกับว่าอยู่เหมือน
อ๋อป้าเล็กก็อยู่นะคะ
เขาไปบ้านเขาอีไหม
ไปบ้านหาหลานนะคะ
ไปเจออะไรแล้วเขาก็ไปหาหลานเลย
ทะเบียนรถเพิ่นนะคะ ฝันคักฝันแน่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวฝันว่ารถหายตื่นขึ้นแล่นเข้าบ้านเลยเนาะพี่น้องนะพากันนอนตาหน้านะคะเด้อ ไปนอนหน้าฝันว่ารถหายนะคะ ตื่นขึ้นตี 4ตี 5เข้าบ้านเลยเข้ามาเบิ่งเห็นรถจอดอยู่คือเก่าแต่ว่าเพิ่นสั่นแห้งนะคะเพิ่นเอิ้นคนหมดคุ้มพี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ะตัวเลขเพิ่นนะคะ24 2764ทะเบียนรถ ถ้าตัดหน้าก็จะเป็น2772ถ้าตัดหลังก็จะเป็น6446เนาะพี่น้องเนาะ ฟังเรายายเว้า <laughs> ยายแล้วก็เว้าเถอะ
มันก็บอกจะทั้งตาตีตาล้านเนาะ
อัน ร้านไผ่แล้วนะคะ บอแล้วเป็นคนเสียงดังเนาะปลัดเนาะ
ก็ยืนเบาที่กออกมา
ยืนเว้าวาบวาบว่ามัน
เบาแล้วมันก็แล่นเนี่ย เลยหัวขวัญ เบิ่งในสูของใจก็เลยว่า ให้มันเหล็กออกน้ำ
หาเลขออกนำทะเบียนรถยายเลยบอกไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะ
ยายเด็กมันจื้อได้ดิรถผู้ใดมันก็จื้อได้
บ่จื้อได้ยังไงปลาเลดเป็นคนมักเลขมา
วันนี้มันจะไปหาเบิ่งดิบัดนี้
ว่ามันได้ลอตเตอรี่หลายใบแล้วพุ
มื้อนั้นมันมาอยู่มันไม่ได้รู้จักดอก
อ๋อเดี๋ยวก็มีผู้เว้าฝันฟัง
แต่ว่าเฮียนยายหน่อยก็บ่อยู่เฮียนเขาก็บ่อยู่เนี่ย
อ๋อคุมนั้นบ่มีคนอยู่ไปนอนหน้าเบิด
มันก็จะยายบางเนี่ยกับยายเย็นอยู่เนี่ย
เพิ่นเลยห่วงรถเพิ่นเนาะ
ทีแรกมันก็สิห่วงมันก็จะมาฝันนำเบิดแล้วเนาะ มันว่าลูกไผ่ก็เฮ็ดกิน
จ้า
มันก็เข้าคอกหมูล้างหมูแล้วเกลี่ยปลาเกลี่ยหยัง
สิว่าสิเข้าบ้านเนาะ
เข้าบ้านมาก็พอดีกินข้าว
คันบ่ฝันว่ารถหายนี่ก็บ่เข้าบ้านแม่นบ่โอ๊ย <laughs> นี่นะคะทะเบียนรถนะพี่น้องเด้อ2764นะคะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้นะคะสำหรับเพิ่นฝันว่ารถหายแตกตื่นหมดคุ้มเลยพี่น้องเอ้ยฝันซื่อๆนะคะบ่แม่นเรื่องจริง
บ่ เขา แต่มื้อนี้มันก็ยังบ่มาเท่าเดิมนี่
เพื่อทะเบียนรถอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภเพื่อมันออกนะพี่น้องเนาะ ยายเพิ่นเว้าปันฟังนะคะ
ผู้ใหญ่มากเลย
จดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ชอบก็คอยจัดคอยลงทุนบ่ชอบค่ะบ่เป็นหยังค่ะ แอดมินก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ